ท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมในช่อง kattkit chThai นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทให้กับ channel นี้นะครับ เดี๋ยวผมไว้คุยกันกับชื่อ channel เขากันนะครับ นี่คือครับ นี่ผมจะมาโปรโมท channel นี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับเขาเลยแล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปของพวกเขา อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากอย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยกันนะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนๆดูกดแชร์ทางช่องนี้ได้นะครับ มาดูคลิปเขาไปพลางๆก่อนละกัน นะครับผม ติดตามเขาได้ทางช่องนี้เลย กด subscribe ด้วยนะครับ กดตรงนี้เนี่ยติดตามเนี่ย กดจริงด้วย คลิปใหม่มาจะได้ดู นะครับผม เยอะแยะ คลิปเขามี100กว่าคลิป เขาบอกเลยไม่เบื่อแน่ๆ ดูปุ๊บไม่เบื่อนะท่านผู้ชม นะขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับ